รายงานผลการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขอำเภอกาบเชิงประจำปี 2567 นำโดยนายแพทย์วุฒิชัยแป้นทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง ประธานคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขอำเภอกาบเชิง นายรุ่งหว่างแสง รักษาราชการแทนสาธารณสุขอำเภอกาบเชิง รองประธาน กรอบการนำเสนอ อำเภอกาบเชิงมีประชากรทะเบียนราษฎร์ 59,814 คน อาศัยอยู่จริง 36,945 คน ข้อมูลหน่วยบริการ โรงพยาบาลชุมชนระดับ F1 จำนวน 1 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขนาดใหญ่ 1 แห่ง ขนาดกลาง 7 แห่ง ขนาดเล็ก 2 แห่ง บุคลากรรวม 321 คน ข้อมูลสถานะสุขภาพอำเภอกาบเชิง สาเหตุการป่วยสาเหตุการตาย โรคความดันโลหิตสูงและเบาหวานเป็นอันดับโรคสูงสุดในผู้ป่วยนอก ส่วนผู้ป่วยในสูงสุด คือปอดบวม และอุบัติเหตุ สาเหตุการตาย เสียชีวิตด้วยวัยชราสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง ข้อมูลการรับบริการ ผู้ป่วยนอกเฉลี่ย 292 คนต่อวัน เฉลี่ยวันนอน 3.56 วัน อัตราครองเตียงร้อยละ 56.57 CMI 0.64 ผู้ป่วยชาวต่างชาติปี 2567 ผู้ป่วยนอก 1,128 ครั้ง ผู้ป่วยใน 62 ครั้ง สถานะทางการเงิน สภาพคล่องทางการเงิน เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด 67.09 ล้านบาท หนี้สินและภาระผูกพัน 21.74 ล้านบาท ความมั่นคงทางการเงิน ทุนสำรองสุทธิ 91.59 ล้านบาท กำไรสุทธิ 1.37 ล้านบาท การสนับสนุนเครือข่ายปีงบประมาณ 2567 เบิกจ่ายแล้วทั้งสิ้น 5,114,953.26 ล้านบาท ซึ่งยังไม่รวมแผนงานและโครงการ ข้อมูลทางระบาดวิทยาและโรคสำคัญที่ต้องเฝ้าระวัง ปี 2567 พบผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษสูงสุดอัตราป่วย 483.28 ต่อประชากรแสนคน 2 โรคโควิด-19 3 โรคปอดอักเสบ พบผู้ป่วยไข้เลือดออก 16 ราย สูงสุดในตำบลตะเคียน 10 ราย ตำบลกาบเชิง 5 ราย ตำบลโคกตะเคียน 1 ราย ไม่พบผู้ป่วยเสียชีวิตในโรคที่ต้องเฝ้าระวัง ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด 37 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 ระดับความสำเร็จของอำเภอที่มีการขับเคลื่อนงานอนามัยแม่และทารกแรกเกิดเพื่อการเกิดอย่างมีคุณภาพ ผลการดำเนินงานที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ชี้วัดได้แก่ 1 หญิงตั้งครรภ์ฝากครรภ์คุณภาพ 8 ครั้ง ร้อยละ 24.74 2 ร้อยละของหญิงตั้งครรภ์ที่สิ้นสุดการตั้งครรภ์มีภาวะโลหิตจางขณะตั้งครรภ์ร้อยละ 34.15 ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จอำเภอในการพัฒนาสุขภาพเด็กปฐมวัยแบบบูรณาการ ผลการดำเนินงานที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ชี้วัดได้แก่ 1. รายงานสุขภาพเด็กปฐมวัย ประเด็น พัฒนาการเด็กปฐมวัย 5 คะแนน 2. รายงานสุขภาพเด็กปฐมวัย ประเด็น การกระตุ้นพัฒนาการเด็กปฐมวัยที่มีพัฒนาการล่าช้าด้วยเครื่องมือ TIDA 4i หรือเครื่องมืออื่น 5 คะแนน 3. รายงานสุขภาพเด็กปฐมวัยประเด็น โภชนาการเด็กปฐมวัย 9 คะแนน 4. รายงานสุขภาพเด็กปฐมวัย ประเด็น การแก้ไขปัญหาโลหิตจางเด็กปฐมวัย 7 คะแนน ตัวชี้วัดที่ 3 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการขับเคลื่อนงานอนามัยโรงเรียนเพื่อนักเรียนสุขภาพดี ผลการดำเนินงานพบว่าได้รับยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กทุกราย แต่ยังพบว่าเด็กนักเรียนยังไม่ผ่านเกณฑ์สูงดีสมส่วน ตัวชี้วัดที่ 4 อำเภอผ่านเกณฑ์มาตรฐานบริการสุขภาพที่เป็นมิตรสำหรับวัยรุ่นและเยาวชน ผลการดำเนินงาน โรงพยาบาลกาบเชิงอยู่ระหว่างรอรับการประเมิน ตัวชี้วัดที่ 5 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพประชาชนกลุ่มวัยทำงาน ผลการดำเนินงานที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ชี้วัดได้แก่ 1. วัยทำงานอายุ 19-59 ปีมีค่าดัชนีมวลกายปกติผลงานร้อยละ 46.48 ไม่ผ่านเกณฑ์ 2. วัยทำงานอายุ 25-59 ปีมีเส้นรอบเอวปกติผลงานร้อยละ 44.55 ไม่ผ่านเกณฑ์ ตัวชี้วัดที่ 6 ระดับความสำเร็จของอำเภอที่มีการดำเนินการส่งเสริมสุขภาพการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนและสถานบริการผ่านเกณฑ์ ผลการดำเนินงานพบว่า กลุ่มเสี่ยงกลุ่มป่วย ภาวะสมองเสื่อมพลัดตกหกล้ม ได้รับการดูแลและส่งต่อในคลินิกผู้สูงอายุ ผลงานร้อยละ 30.81 ไม่ผ่านเกณฑ์ โอกาสพัฒนา จัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุในรพ.สต.ตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จในการควบคุมโรคติดต่อ ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ทุกตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 8 ระดับความสำเร็จในการดำเนินงานวัณโรค ผลการดำเนินงานพบว่าอัตราการค้นพบผู้ป่วยรายใหม่ร้อยละ 58.06 และอัตราการขาดยาร้อยละ 7.69 ไม่ผ่านเกณฑ์ โอกาสพัฒนาแอดมิดผู้ป่วยที่ติดสุรา 100% จะส่งยาผ่านเฮลไรเดอร์ประสานพื้นที่ดูแลต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จของอำเภอมีความครอบคลุมของวัคซีนพื้นฐานในกลุ่มเด็กก่อนวัยเรียน พบว่าความครอบคลุมวัคซีนกลุ่มเด็กอายุครบ 3 ปี 5 ปี และวัคซีน MMR ยังไม่ผ่านเกณฑ์ โอกาสพัฒนา 1. ปรับฐานข้อมูลกลุ่มเป้าหมายในระบบ HDC ให้เป็นปัจจุบัน 2. เพิ่มการติดตามเชิงรุกโดยเจ้าหน้าที่และอสม.
3. สร้างความตระหนักและความสำคัญของการพาบุตรหลานมาฉีดวัคซีนตามนัดทุกครั้ง ตัวชี้วัดที่ 10 ร้อยละของอำเภอมีความครอบคลุมการได้รับวัคซีน HPV ผลงานเกินค่าเป้าหมายร้อยละ 176.44 ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จในการดำเนินงานเฝ้าระวังโรคทางระบาดวิทยา ผลการดำเนินงานส่งรายงาน 506 ทันเวลาและมีรายงานสถานการณ์ประจำเดือน 5 ฉบับ ตัวชี้วัดที่ 12 ระดับความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอที่มีคุณภาพ ผลการดำเนินงานมีการจัดประชุมทุกไตรมาสมีประเด็น 6 ประเด็น ได้แก่ 1. ผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางและการแก้ไขปัญหาความยากจน 2. อุบัติเหตุทางถนนการจมน้ำสุขภาพจิตและยาเสพติด 3. ความมั่นคงและความปลอดภัยด้านอาหาร 4. การตลาดนำการผลิตเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากชายแดนกาบเชิง 5. ภาวะโลหิตจางในหญิงตั้งครรภ์และวัยเรียน โครงการสาวไทยแก้มแดง 6. การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการพัฒนาหน่วยบริการปฐมภูมิและเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ PCU 6 แห่ง NPCU 5 แห่ง ตัวชี้วัดที่ 14 ร้อยละแกนนำสุขภาพมีศักยภาพในการจัดการสุขภาพตนเองและชุมชน ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ทุกตัวชี้วัด พบประเด็นปัญหาการใช้สมาร์ทโฟนของอสม.เป็นโอกาสพัฒนาต่อไป ตัวชี้วัดที่ 15 ร้อยละของชุมชนมีการดำเนินการจัดการสุขภาพที่เหมาะสมกับประชาชน ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ทุกตำบล ตัวชี้วัดที่ 16 ระดับความสำเร็จการจัดตั้งศูนย์ชีวาภิบาลและการดูแลตามแผนการดูแลล่วงหน้าในผู้ป่วยประคับประคองอย่างมีคุณภาพ ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ ผู้ป่วยและญาติมีความพึงพอใจ ตัวชี้วัดที่ 17 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน Health Station เพื่อสร้าง Health Literacy ในประชาชน ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ทุกตัวชี้วัดพบปัญหาเครื่องมือไม่เพียงพอ โอกาสพัฒนากำหนดตารางการให้บริการเพื่อบริหารจัดการเครื่องมือให้เพียงพอ ตัวชี้วัดที่ 18 ระดับความสำเร็จของอำเภอจัดบริการค้นหาและติดตามวินิจฉัยผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูง ผลการดำเนินงานพบว่าผู้ป่วยนอกที่มีค่าความดันโลหิตผิดปกติและได้รับการวินิจฉัยเป็นผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเพียงร้อยละ 45.96 ไม่ผ่านเกณฑ์ ตัวชี้วัดที่ 19 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการจัดการเชิงระบบ NCD Cluster ผลการดำเนินงานไม่ผ่านเกณฑ์ 2 ตัวชี้วัดได้แก่ 1. ผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูง ที่ขึ้นทะเบียนได้รับการประเมินโอกาสเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด CVD ริดร้อยละ 78.83 2 ร้อยละของผู้ป่วย สโตรก ได้รับการติดตามเยี่ยมบ้านภายใน 14 วันร้อยละ 65 ตัวชี้วัดที่ 20 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการดำเนินงานเพื่อป้องกันการเกิดผู้ป่วยไตวายระยะที่ 5 ผลการดำเนินงานพบผู้ป่วยเบาหวานที่มี HbA1c ระหว่าง 6.5 ถึง 7.5 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ร้อยละ 21.61 และผู้ป่วย CKD ที่มีอัตราลดลงของ eGFR น้อยกว่า 5 ร้อยละ 60.83 ไม่ผ่านเกณฑ์ ตัวชี้วัดที่ 21 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการคัดกรองโรคมะเร็ง ผลการดำเนินงานพบว่ามี 3 ตัวชี้วัดที่ผ่านเกณฑ์ได้แก่ผู้ที่มีผลผิดปกติ มะเร็งปากมดลูก ได้รับการส่งต่อและได้รับการส่องกล้องคอลโปสโคปร้อยละ 100และพบผู้ที่ได้รับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงร้อยละ 75.25 ตัวชี้วัดที่ 22 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการดำเนินงานเพิ่มการเข้าถึงการผ่าตัดต้อกระจก ผลการดำเนินงานพบว่าการคัดกรองสายตาเพียงร้อยละ 84.28 ไม่ผ่านเกณฑ์ และผู้สูงอายุที่ได้รับการคัดกรองที่มี VA น้อยกว่า 10/200 ได้รับการส่งต่อเพื่อพบจักษุแพทย์ร้อยละ 11.59 ไม่ผ่านเกณฑ์ โอกาสพัฒนาจัดโครงการผ่าตัดผู้ป่วยต้อกระจกเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงของผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ 23 ระดับความสำเร็จของการจัดการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข ผลการดำเนินงาน EOC ผ่านเกณฑ์ระดับ 5 โอกาสพัฒนาจัดทำแผนรองรับการจัดการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้ครอบคลุมทั้ง 3 แผน ตัวชี้วัดที่ 24 ระดับความสำเร็จในการดำเนินงานรักษาพยาบาลฉุกเฉิน ผลการดำเนินงาน ECS คุณภาพผ่านเกณฑ์ 97 คะแนน ตัวชี้วัดที่ 25 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการดำเนินงานเฝ้าระวังและป้องกันอุบัติเหตุทางถนนและจมน้ำ ผลการดำเนินงาน Merit Maker พบประเด็นปัญหาดังนี้ 1. เด็กอายุ 6-14 ปีเรียนหลักสูตรเอาชีวิตรอดในน้ำเพียงร้อยละ 20 2. นักเรียนม.3 อสมอปพรผู้นำชุมชนได้รับการอบรม CPR และ AED ร้อยละ 17.05 ทั้งสองประเด็นไม่ผ่านเกณฑ์จึงเป็นโอกาสพัฒนาต่อไป ตัวชี้วัดที่ 26 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการดำเนินงานสุขภาพจิตและจิตเวช ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ โอกาสพัฒนาระบบบริการในผู้ป่วยโรคสมาธิสั้นเพื่อเข้าถึงบริการสุขภาพจิตที่ได้มาตรฐานมากขึ้น ตัวชี้วัดที่ 27 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการดำเนินงานควบคุมป้องกันบำบัดรักษาและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผลการดำเนินการผ่านเกณฑ์ทุกตัวชี้วัด แต่มีโอกาสพัฒนาทำโครงการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อป้องกันการเสพยาซ้ำและเครือข่ายกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดประเภทกัญชา กระท่อม ยาบ้าในชุมชน ตัวชี้วัดที่ 28 ระดับความสำเร็จของการส่งเสริมชุมชนต้นแบบ Healthy City Model ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ทุกตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 29 ระดับความสำเร็จของอำเภอในการส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลครบองค์ประกอบ และผ่านเกณฑ์พัฒนา ADU Community ปีงบประมาณ 2567 ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ทุกตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 30 ร้อยละของประชาชนที่มารับบริการในระดับปฐมภูมิได้รับการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ทุกหน่วยบริการ ตัวชี้วัดที่ 31 ร้อยละของจำนวนผู้ป่วยที่มีการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตระยะกลางที่ได้รับการดูแลด้วยการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ผลงานร้อยละ 27.89 ผ่านเกณฑ์ ตัวชี้วัดที่ 32 ระดับความสำเร็จของอำเภอที่มีระบบการจัดการปัจจัยเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมและโรคจากการประกอบอาชีพที่ได้มาตรฐานเพื่อสุขภาพที่ดีและยั่งยืน ผลการดำเนินงานประเด็นการขับเคลื่อนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อยกระดับเมืองสุขภาพดีระดับพื้นฐานขึ้นไปไม่มีอปทสมัครเข้ารับการประเมิน ตัวชี้วัดที่ 33 ระดับความสำเร็จการเข้าถึงบริการส่งเสริมป้องกันสุขภาพช่องปากรายกลุ่มวัย ผลการดำเนินงานเด็ก 6-12 ปีได้รับการเคลือบหลุมร่องฟันกรามแท้ร้อยละ 14.32 ไม่ผ่านเกณฑ์ และอัตราการเข้าถึงบริการในกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงอายุไม่ผ่านเกณฑ์ ตัวชี้วัดที่ 34 ระดับความสำเร็จของหน่วยงานมีการบริหารจัดการกำลังคนที่มีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานการแจ้งสิทธิบุคลากรในการส่งผลงานเพื่อเลื่อนระดับสูงขึ้น และผลการดำเนินงานจัดส่งผลงานของผู้ที่ได้รับการแจ้งสิทธิตามกลุ่มเป้าหมายที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์กำหนดพบว่ามีการเปลี่ยนแบบประเมินการส่งผลงานทำให้ผู้ที่ส่งผลงานต้องชะลอส่งผลงานไว้ก่อน ตัวชี้วัดที่ 35 หน่วยงานในระดับอำเภอผ่านเกณฑ์การประเมินตามแบบวัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ ITA ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ ตัวชี้วัดที่ 36 ระดับความสำเร็จของโรงพยาบาลในการดำเนินงานตามมาตรการเพื่อเฝ้าระวังความเสี่ยงทางการเงิน ผลการดำเนินงานคะแนน TPS Score อยู่ในระดับดีต้องปรับปรุงแต่ไม่พบความเสี่ยงทางการเงิน ตัวชี้วัดที่ 37 จำนวนอำเภอที่มีบริการการแพทย์ทางไกลตามเกณฑ์ที่กำหนด ผลการดำเนินงานบริการแพทย์ทางไกล 863 ครั้งผ่านเกณฑ์ ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ